นี่ข้อยสิผัดให้มันเละๆเลย มันแบบให้มันเป็นตอนแซ่บๆ ให้มันบ่เห็นตอนน่ะ มันค่อยแซ่บ แล้วก็บักแตงตามไปด้วย บักแตง บักแตง อ่ะ แล้วทีนี้ก็ใส่ผัก ข้อยรู้สึกว่าผักสิหลายโพด ดอกกะหล่ำ ใส่ละ ผักกาดขาวก็อย่าใส่เบิด มันหลาย ใส่เพราะมันสิล้นหม้อละ อย่าลักใส่หลาย แต่มันว่าล้นหม้อบ่เนาะ เอา ตามนั้นล่ะค่ะ อ่ะ บาดนี้ก็ปรุงเครื่องค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย คนอร์ค่ะ รสดีนั่นล่ะเนาะ ใส่เข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาล น้ำตาล เน้นหวานนิดนึงเด้อ อันนี้นะ อันนี้ซอสซีอิ๊วขาวของผมนะคะ คนกันละบัดนี้ ว้าว เต็มหม้อเลยค่ะ เต็มหม้อเลยค่ะ ล้นหม้อเลยค่ะ แหน่ ล้นหม้ออีหลี เปื้อนครัวข่อยบ่บัดนี้ โอ้ กระจุยกระจายเลยข่อย ครัวข่อย จั่งใด๋หมู่เจ้า ไม่ได้มานานคือบวมคักแท้ <laughs> โอ้ย พี่วินนี่ข่อยละบ่อยากพากย์ บวมอีหลี 52 53 กิโลละ จักสิว่านำเจ้าของจั่งใด มันเอาบ่ลงเลย ไทรอยด์ข่อยนำข่อยคัก กำลังกายก็บ่ออก ออกแล้วก็มื้อนี้ออกกำลังกายกันนะ <laughs> กินกะหลาย มื้อนี้กินทุเรียนพร้อม มื้อวานก็กินทุเรียน กินคักกินแน่เด้อทุเรียนน่ะ ขนาดอยู่นี่ทุเรียนแบบ ทุเรียนนิ่มนิ่มเด้ออีพ่อแม่ข่อย บอกได้เหอะ นิ่มอีหลีทุเรียนอยู่นี่นะ แต่ข่อยก็กินด้วยก็เอามาแช่ซองฟิตให้เป็นไอติมพู้นแหล้ว ไอติมทุเรียนเพิ่นว่า จินตนาการเอา พี่วินนี่จะหัวเราะตะข่อยแม่นบ่เจ้า อืดจนบวมเบิดละ ตากระบวม บวมเบิดไข่อึ้งลืงเนาะ ได้หยังกินเนาะมาเด้อมาเด้อ ผัดไก่เปรี้ยวหวานเพิ่นว่า เดี๋ยวข่อยเฮ็ดจักหน่อยแล้วข่อยสิซิม แล้วข่อยมี ซอสพร้อม คุณเด้ ผึ่งซอสผึ่งซอส เป็นซอสฮ่องกง ซอสเปรี้ยวหวานฮ่องกงเขามีซอสพร้อมเด้อ อยู่นี่นะ แซ่บบ่แซ่บก็ได้แซ่บแล้วว่ามีซอสปะเนี่ย มีซอสที่ขวางหน้าซอสที่ขวางหน้า